สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาให้ดูว่า เก็บเมล็ดพันธุ์ นะ อันนี้เราจะลองดูก่อนนะครับ อ่ะก็ เมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเนี่ยแพงแพงมาก รอโลละ180 190นะครับ นะ ของดีเลยนะ ถ้าเราเลือกใช้ที่มัน ถูกนะ ยังไงคุณภาพมันก็ไม่ได้ คือ เอาละทุกยี่ห้อปลูกได้นะครับ แต่เราต้องมองว่า ยี่ห้อที่มันแพงกับไม่แพงเนี่ยมันต้องต่างกันแบบไหนคุณภาพหรือเปล่า แต่ถ้าคุณภาพไม่ต่างแล้วราคาต่างกันนะครับ ผลผลิตออกมาเท่ากันอย่างนั้นมันก็ได้ อย่างนั้นมันก็น่าสนใจนิดนึงนะครับ ทีนี้ เวลาเราปลูกข้าวโพดเนี่ยแน่นอนเรื่องเมล็ดพันธุ์ครับ เราควบคุมไม่ได้ ปัญหาของเมล็ดพันธุ์ของเกษตรกรเนี่ยก็คือเวลาโละแล้วเนี่ยมันจะบาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บยังไงคือไร่ละ4โลนะครับไร่ละ4กิโลเนี่ยอย่างน้อยต้องมีเท่าไหร่4กิโลนี่ โลละ180ถูกไหม4 2 8อย่างน้อยก็ต้องมี700นะครับต่อไร่นะ10ไร่ก็7,000ถูกไหม อันนี้แค่ค่าเมล็ดพันธุ์นะครับ ค่าเมล็ดพันธุ์เนี่ย มันแพงมาก ยังไม่ได้รวมว่าค่าหยอดเราไร่ละเท่าไหร่200 250ถูกไหม300ถ้าเราไม่มีค่าหยอดค่าน้ำมันอีกอะค่าน้ำมันรถไถ ถ้ายิ่งเราจ้างหมดทุกอย่างเลยแล้วได้โละรอบนึงนะ โละหมายถึงว่าฝนกระหน่ำหรือไม่ก็แล้งเกินอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ขึ้นนะครับจำเป็นจะต้องทำใหม่อีกรอบนึงนะผมจะสาธยายให้ฟังนะครับว่า ผมจะพูดให้ฟังว่ามัน เรื่องนี้มันก็ต้องให้ความสำคัญนะครับถ้าเราจับจังหวะไม่ถูกนะอากาศเนี่ยมัน กำหนดไว้ไม่ได้นะมันกำหนดไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ยสุดยอดครับ ตามหาพันธุ์แท้อยู่นะครับถ้าท่านใดมีพันธุ์แท้ ที่ว่าต่อพันธุ์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาช่วยวิจัย ปลูกกันหลายๆรอบนะครับ เอาพันธุ์เดิมๆนี่แหละปลูกกันหลายๆรอบนะจนกว่ามันจะนิ่งนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์789นะครับ พอ แกะออกมาแล้วเห็นไหมเม็ด พันธุ์789 110 วัน เดี๋ยวจะเกี่ยววันนี้แหละผมก็เลยเก็บมานะครับแล้วเดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกนะเดี๋ยวตากให้แห้งก่อนนะครับเวลาเก็บเมล็ดพันธุ์ของผมเนี่ยเราเก็บเมล็ดพันธุ์ที่มันฝัก สมบูรณ์แล้วก็เอาเมล็ดของหัวฝักกับท้ายฝักออกนะครับ ให้มันเหลือที่เม็ดสมบูรณ์กลางฝักเท่านั้นนะครับ ประมาณนั้นนะ อ่ะนะครับ คือเมล็ดพันธุ์เนี่ยอย่างน้อยต้องมีไร่ละ700นะคุณปลูก100ไร่คุณต้องมี 70,000 เนี่ย ถูกไหม10ไร่เนี่ยคุณต้องเสียละ 7,000 ค่าหยอดค่าปั่นอีกนะค่านู่นนี่นั่นอีกเป็นพันนะครับ ก็ เรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ยมัน จริงๆมันก็สำคัญมากๆแหละนะครับไม่ได้พูดถึงมันสักที นะเราก็มัวแต่ ใช้ถูกไหมใช้เมล็ดพันธุ์ ที่ซื้อเองนะครับเราไม่สามารถผลิตเองได้นะครับเพราะอะไรเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกอยู่ทุกวันนี้เป็นพันธุ์ ผสมนะครับ GMO นะครับ คือ ไม่สามารถต่อพันธุ์ได้ก็คือเอาไปปลูกแล้วมันจะไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับถามว่าออกฝักไหมออกครับลองแล้ว ออกครับแต่ว่าเราต้องปลูกนานๆนะ2 ปี 3 ปีมันกว่าจะนิ่งทำยังไงก็ได้ให้ข้าวโพดเนี่ยปลูกไปแล้วมันต่อพันธุ์ได้ ใครอยู่ภาคเหนือนะครับใครอยู่บนภูเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองนะครับแล้วสามารถ รอบต่อไปเนี่ยปลูกได้ผลผลิตดีอะนะครับไร่ละเกวียนอะไรเงี้ยไร่ละตันไร่ละเกวียน ส่งมาให้หน่อยครับเข้าไปกรุณ ขายต่อก็ได้ครับ ขายต่อก็ได้ซื้อไม่เยอะหรอกสักโล2โลก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาวิจัยต่อให้นะครับ เราช่วยกันปลูกแล้วเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ที่ว่า ต้นที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับใหญ่ที่สุดต้นที่เตี้ยที่เราต้องการอ่ะเราเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วไปปลูกต่อนะครับปลูกไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือในท้องตลาดเนี่ยมันเป็นพันธุ์ผสม มันเป็นพันธุ์ผสมนะครับ เราไม่สามารถเอาไป ต่อพันธุ์ได้นะเวลาเราเก็บแล้วเนี่ยไม่สามารถนะครับไม่สามารถสมมติว่า เรา ซื้อเมล็ดพันธุ์จากท้องตลาดมานะครับ10 โลเราซื้อมา 1,800 1,900 แล้วเราก็มาปลูกนะเราได้ไร่ละเกวียนถูกไหมแต่ถ้าเอาเนี้ยมาปลูกเนี่ยอาจจะได้ไม่ถึงตันนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เรื่องเมล็ดพันธุ์สำคัญนะครับ นะ สำคัญมากๆวันนี้ก็เลยมาบอกนะครับผมก็ ไม่รู้ล่ะนะครับ เราจะไม่ทำข้าวโพดถอดยอดเราก็มาปลูกนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของบริษัททำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยตัวเองเวลาเราโละเราไม่เจ็บนะครับเราเสียแค่ค่าปั่นหยอดเนี่ยก็พอไม่จำเป็นจะต้องเสียค่าพันธุ์นะครับ เกษตรกรไทยทุกวันนี้นะ ข้าวยังต้องซื้อครับ นะ2 ถังครึ่งเนี่ย2 ถังครึ่ง25 กิโลเนี่ยต้องซื้อนะครับ450 บาทอะไรเงี้ย เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนี่ก็ต้องซื้อตลอด มันไม่สามารถ เอามาต่อพันธุ์ได้นะครับ นะ คือ เราไม่สามารถเอาเมล็ดพันธุ์มาต่อได้นะครับ ถ้าต่อแล้วเนี่ยถามว่ามีฝักไหมมีครับ แต่ผลผลิตมันจะไม่เต็มร้อยอาจจะได้ประมาณต่ำกว่า 50% นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาพันธุ์แท้นะครับ พันธุ์แท้ก็คือเอามาต่อพันธุ์ได้ แต่มันจะสูงนะผมเห็นแล้วล่ะ ทีนี้ แต่ละที่แต่ละพื้นที่นะครับ ช่วยกันนะครับ ถ้าใครมีพันธุ์แท้อยู่ในมือกรุณาส่งมาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว ช่วยกันนะครับ เหตุผลที่ทำไมมันจะต้องซื้อพันธุ์อย่างเงี้ยนะ เพราะว่า พ่อค้านะครับพ่อค้าเขา ผูกขาดนะครับในการ ทำเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเราจะทำได้ไหมถามว่าทำได้ไหมมันไม่ได้นะครับ ทำแบบเนี่ยให้มัน มีอย่างเงี้ยทุกฝักนะครับ ฝักใหญ่ก็ทุกฝักเลยอย่างเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นพันธุ์แท้มันก็จะฝักเล็กบ้างฝักใหญ่บ้าง เราก็ต้องช่วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันนิ่งแล้วเนี่ย นิ่งแล้วอาจจะเหมือนพันธุ์ผสมก็ได้เป็นแน่ มันอาจจะเป็นไปได้ แต่มันก็ยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยแล้วเดี๋ยวไปปลูกต่อนะครับ นะครับ เอาไปปลูกต่อ ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวทำให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวไปตากแดดนะ ตากผึ่งลมผึ่งแดดไว้ให้มันแห้งนะครับ แล้วก็อาจจะ เอาไว้ก่อนนะครับ หลาย ๆ แดดหน่อย แต่อาจจะไม่ตากแดดจัดขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นคนที่เขาเก็บไว้นะครับเขาก็จะเอาเปลือกแล้วก็ห้อยไว้นะ ห้อยไว้ตามฝาบ้านห้อยไว้นะครับ อันนี้ผมจะ คือผมเก็บมาเนี่ยมันสดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้มันแห้งนะถ้าเกิดว่าตากทั้งฝักเนี่ยโอกาสที่เชื้อรามันจะมีมันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวจะลองปลูกสักปีหนึ่งนะถ้ามันโอเคแล้วเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเอาไปปลูกกันนะครับ มาเอาไปปลูกกัน ไม่คิดตังค์นะครับ เดี๋ยวช่วยกันนะครับ ช่วยกันรักษาพันธุ์ ช่วยกัน คิดค้นนะครับ ก็โอเคเนาะขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ